ครับกลุ่มท่าที่หนึ่งครับกลุ่มคอบ่าไหล่แขนมือนะครับโดยท่าที่หนึ่งคือท่าก้มเงยศีรษะท่าเตรียมนะครับนั่งบนเก้าอี้แยกเท้ากว้างประมาณช่วงไหล่วางมือไว้บนต้นขาด้านหน้าทั้งสองข้างนะครับสูดลมหายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นบนเพดาน ผ่อนลมหายใจออกก้มหน้าลงมาเก็บคางชิดอก หายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นบนเพดาน หายใจออกก้มหน้าเก็บคางชิดอก ปฏิบัติต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนครบห้าลมหายใจ ออก อีกสองเที่ยวครับหายใจเข้า ผ่อนหายใจออก เที่ยวสุดท้ายหายใจเข้าแหงนหน้า หายใจออกก้มหน้าเก็บคางชิดอก แล้วคลายท่า ครับท่าที่สองครับท่าเอียงศีรษะนั่งบนเก้าอี้นะครับอยู่ในท่าเตรียมวาดมือขวามาวางไว้ที่ข้างศีรษะทางด้านซ้ายนะครับตัวตั้งตรงสูดลมหายใจเข้าลึกๆผ่อนลมหายใจออกยาวดึงศีรษะเอียงไปใกล้ไหล่ขวาเรา คงท่าค้างไว้รู้สึกตึงบริเวณลำคอด้านซ้าย หากยังไม่รู้สึกตึงนะครับค่อยๆหันหน้ามองขึ้นบนเพดาน คงท่าห้าลมหายใจ ครับหายใจเข้า ยกศีรษะกลับมาตั้งตรง ผ่อนลมหายใจออกคลายท่าลดมือขวาวางบนต้นขาด้านหน้าสลับข้างครับวาดมือซ้ายวางบนข้างศีรษะด้านขวา สูดลมหายใจเข้ายืดตัวปรับศีรษะตั้งตรง ผ่อนหายใจออกดึงศีรษะเอียงใกล้ไหล่ซ้ายตึงลำคอด้านขวา คงท่า หากต้องการความรู้สึกตึงมากขึ้นค่อยๆบิดหันใบหน้าขึ้นบนเพดาน คงท่าค้างไว้ห้าลมหายใจ ครับ หายใจเข้า ยกศีรษะกลับมาตั้งตรง หายใจออกลดมือซ้ายลง วางที่ต้นขาด้านหน้า คลายท่า ครับ ท่าที่สามครับ ท่าก้มหน้า สี่สิบห้า องศา ถ้าเตรียมนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ มือวางบนต้นขาด้านหน้า หันหน้าเฉียงไปด้านขวา สี่สิบห้า องศา นะครับ วาดมือขวามาวางไว้บนศีรษะด้านบนนะครับ สูดลมหายใจเข้าเตรียม หายใจออกดึงศีรษะลงมาลักษณะก้มหน้าให้คางชิดอก คงท่านิ่งค้างไว้ ห้า ลมหายใจ หากยังไม่รู้สึกตึงนะครับ สามารถยุบห่อลำตัวลงได้ช้าๆ แต่คางยังคงเก็บชิดอกไว้เหมือนเดิม หายใจเข้ายืดตัวยกศีรษะกลับมา หายใจออกลดมือขวาลงคลายท่า สลับข้างครับ หันหน้าเฉียงด้านซ้าย สี่สิบห้า องศา วาดมือซ้ายวางบนศีรษะ หายใจเข้าเตรียม หายใจออกกดศีรษะให้คางชิดอก คงท่านิ่งค้างไว้ ต้องการปรับท่าให้รู้สึกตึงเพิ่มมากขึ้น ยุบลำตัวห่อลงไปช้าๆ หายใจเข้ายืดตัวยกศีรษะกลับมา ออกลดแขนซ้ายลงคลายท่า ท่าที่สี่ครับ ท่าอินทรีย์ส่วนบนประยุกต์นะครับ นั่งบนเก้าอี้ วาดศอกขวาวางซ้อนไว้บนศอกซ้าย วาดแขนซ้ายพันรอบแขนขวา สามารถประกบฝ่ามือได้ประกบฝ่ามือ ในลักษณะพนมมือไหว้ หรือประกบฝ่ามือ หรือจับข้อมือก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก พร้อมแล้ว สูดลมหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นสูง หายใจออกลดหน้าผากวางที่โคนแขนทั้งสองข้าง คงท่านิ่งค้างไว้ห้าลมหายใจ ขณะนี้สามารถห่อลำตัวลงได้เพื่อยืดที่แผ่นหลังส่วนบนแล้วแต่สะดวกนะครับ หายใจเข้ายืดตัวกลับมา หายใจออกคลายท่าสลับข้างวาดศอกซ้าย วางซ้อนไว้บนศอกขวา ท่านใดประกบฝ่ามือได้ประกบหรือ ประกบฝ่ามือด้านล่างหรือจับข้อมือก็ได้ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกลดหน้าผากวางที่โคนแขนทั้งสองข้าง สามารถยุบลำตัวลงมาช้าๆ คงท่านิ่งค้างไว้ห้าลมหายใจ หายใจเข้ายืดตัวยกศีรษะกลับมา ออกคลายท่า ลดมือวางบนต้นขาด้านหน้า ท่าที่ห้าท่าม้วนแขน วาดแขนขวาวางซ้อนบนแขนซ้าย พลิกฝ่ามือหันเข้าหากัน ประสานมือล็อกไว้แน่นๆ หายใจเข้าม้วนแขนเข้าหาลำตัว หายใจออกจังหวะเหยียดแขนศอกตึงไปด้านหน้า คงท่าห้าลมหายใจ สำหรับท่านที่ไม่สามารถเหยียดแขนศอกตึงได้ ให้ผ่อนศอก งอเล็กน้อย คงท่าค้างไว้ ไม่กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าม้วนแขนย้อนกลับมา หายใจออกเหยียดแขนศอกตึงไปด้านหน้า คลายท่า สลับข้าง วาดแขนซ้ายซ้อนบนแขนขวา ประสานมือ สูดลมหายใจเข้า ม้วนแขนเข้าหาลำตัว หายใจออกเหยียดแขนศอกตึงไปหน้า คงท่าห้าลมหายใจ คลายท่า ท่าที่หกท่ายืดปลายแขนด้านหน้านะครับ ถ้าเตรียมอยู่ในลักษณะยืนเท้านำเท้าตาม มือวางไว้บนโต๊ะนะครับ บิดปลายนิ้วมือชี้เข้าหาลำตัวเรา มือแยกกว้างหนึ่งช่วงไหล่ วางลงไปแล้ว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกถ่ายน้ำหนักตัวไปที่ขาด้านหลัง คงท่าห้าลมหายใจ หายใจเข้าผ่อนแรงกลับมา หายใจออกคลายท่า ท่าที่เจ็ดท่ายืดไหล่ด้านหน้าท่าเตรียมนะครับนั่งที่ขอบเก้าอี้ เลื่อนลำตัวไปช้าๆ ประสานมือที่ด้านหลังสูดลมหายใจเข้ายกแขนวางบนพนักพิงช้าๆคงท่าห้าลมหายใจ ปรับยืดลำตัวตั้งตรงค้างไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกลดแขนลงช้าๆแล้วคลายท่า ท่าที่แปดท่าหน้าวัวส่วนบนประยุกต์วาดมือซ้ายจับศอกขวาไว้ที่หลังศีรษะ สูดลมหายใจเข้าเตรียม หายใจออกออกแรงดึงศอกขวาไปด้านซ้ายให้อยู่หลังศีรษะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คงท่านิ่งค้างไว้ วาดมือซ้ายอ้อมลงไปด้านหลัง ถ้าสามารถเกี่ยวมือขวาได้เกี่ยวมือคงท่าค้างไว้ห้าลมหายใจ หากเกี่ยวไม่ถึงนะครับสามารถดึงเสื้อของเราเองได้แล้วขยับมือไต่เสื้อเพื่อเลื่อนมือเข้าใกล้กันมากที่สุด หายใจเข้าลึกๆผ่อนหายใจออกคลายท่า สลับข้างวาดมือขวาจับศอกซ้ายที่หลังศีรษะ หายใจเข้าเตรียมหายใจออกดึงศอกซ้ายไปด้านขวาให้รู้สึกตึงบริเวณต้นแขนซ้ายด้านหลัง คงท่านิ่งค้างไว้ วาดมือขวาอ้อมลงไปด้านหลังถ้าสามารถเกี่ยวมือได้เกี่ยวนะครับหรือจับเสื้อ คงท่านิ่งค้างไว้ห้าลมหายใจ คลายท่า ครับท่าที่เก้าเป็นท่านั่งไหว้กลับหลังนะครับท่าเตรียมเลื่อนลำตัวไปด้านหน้าบริเวณขอบเก้าอี้ประกบฝ่ามือที่ด้านหลัง ถ้าสามารถบิดให้ปลายนิ้วมือชี้ขึ้นด้านบนได้ค่อยๆบิดนะครับนิ้วก้อยติดแผ่นหลังช้าๆสูดลมหายใจเข้าถ้าสามารถขยับเลื่อนมือขึ้นได้เลื่อนมือขึ้นไปให้สูงมากที่สุดของเรา อยู่ในลักษณะพนมมือไหว้ คงท่าห้าลมหายใจ ส่วนท่านใดไม่สามารถประกบฝ่ามือได้สามารถจับศอกด้านตรงข้ามมือขวาจับศอกซ้ายมือซ้ายจับศอกขวาคงท่านิ่งค้างไว้ห้าลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆผ่อนหายใจออกคลายท่า ครับสำหรับโปรแกรมการฝึกท่าโยคะประยุกต์ในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อบุคลากรระดับอุดมศึกษาภายใต้ชีวิตวิถีใหม่นี้นะครับเพื่อสุขภาพร่างกายจิตใจตลอดจนคุณภาพชีวิตนะครับขอบคุณครับ